ถึงคุณผู้ฟัง เราเดินทางมาเกินครึ่งทางก่อนถึงเป้าหมาย เอส ดี จี สองพันสามสิบ แล้วเราจะไปยังไงกันต่อแบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มาหาคำตอบกันใน The Second Half นับเวลาเดินหน้าสร้างความยั่งยืน สวัสดีค่ะ The Second Half กับไมค์ธัญมัยอนันตกรณีวัฒน์นะคะ จากทุก อี พี ที่เราคุยกันมา หมายว่าเป้าหมายสูงสุดของหลักการ Left No One Behind เนาะของเป้าหมาย เอส ดี จี เนี่ย ก็คือการให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติเลยค่ะ ไม่ว่าแต่ละคนจะมีความหลากหลายมากน้อยแค่ไหนนะคะ ให้เขาได้ทำงาน ให้เขาได้รับค่าตอบแทน ให้เขาได้สร้างคุณค่าให้กับคนอื่นและก็สังคม วันนี้เราเลยจะมาถอดบทเรียนจากเคสจริงนะคะของ Amazon for Chance ค่ะ ก็มาคุยกับหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือว่า โอ อาร์ นะคะ พี่ต้นสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยเรื่องที่ไปที่มานะคะ ภาคเอกชนตอนนี้เนี่ยเปิดโอกาสในการจ้างงานมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ มุมมองของ โอ อาร์ ในการจ้างงานกลุ่มเปราะบางนะคะ
ครับ
เริ่มต้นมาจากอะไร
ผมไม่อยากจะเรียกว่ากลุ่มเปราะบาง
อืม
ผมอยากจะเรียกว่ากลุ่มผู้ต้องการโอกาสมากกว่า
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเรียกกลุ่มเปราะบางมันจะเหมือนกับไปอยู่อีก
นะ
อีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ นี้คนไทยทุกคนเนี่ยผมว่า one time or another ก็เป็นผู้ที่ต้องการโอกาส อย่างเราเนี่ยเราเป็นเด็กๆใช่ไหมเราก็ต้องการโอกาสในการที่จะเข้าเรียนมหาลัย กลุ่มคนบางกลุ่มก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ต้องการโอกาสที่จะต้องการที่จะหาเลี้ยงชีพ หาเลี้ยงครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าโมเดลธุรกิจใช่ไหมที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราเราเรามีมุมมองเป็นพีระมิดนะครับสามอย่าง prosperity นะครับ การทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องมีกำไรนะครับขณะเดียวกันในในสามมุมของของพีระมิดเนี่ยของของสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็น prosperity people แล้วก็ planet นะครับ
ค่ะ
ซึ่งสามอย่างเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่สมดุลนะครับ เหมือนกับโต๊ะโต๊ะมีสามขาเนี่ยเอาขาหนึ่งออกเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่เป็นโต๊ะนะครับ เราทำธุรกิจได้กำไรกำไรมาจากไหนกำไรก็มาจากผู้ใช้บริการก็ people นั่นแหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็มาจากพนักงานมาจากผู้ถือหุ้นก็ people นะครับ แล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลดูแลคนที่เอาคนที่ทำงานให้เรา คนที่เอารายได้มาให้เรานะครับขณะเดียวกันเราได้กำไรมาจากการใช้
อือฮึ
resource ของโลกนะครับอย่างเช่นกลุ่มปตทเนี่ยเราผลิตแก๊สนะครับผลิตน้ำมันเราให้เราให้บริการด้านพลังงานเนี่ยเราก็ใช้
ค่ะ
resource ของโลก ฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งคือเราก็ต้องคืนตรงนี้กลับไปสู่โลกเช่นกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมุมมองก็คือ people นะครับ Prosperity แล้วก็ planet นะต้องเป็นสิ่งที่ที่สมดุลนะครับร่วมกัน
ค่ะ ซึ่งภาคเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะคิดว่าโอเคต้องการการขับเคลื่อนงานที่คล่องที่ทำได้เร็วทำผลงานได้ดีค่ะแต่ว่าอาจจะมีคนบางกลุ่มที่อาจจะต้องการโอกาสก่อนอย่างที่พี่ต้นบอกเลยนะในการค่อยๆเทรนเขาและเริ่มเติบโตขึ้นไปค่ะ
ครับ ครับ
ยุคสมัยที่ผ่านมาอาจจะแค่จ้างงานในออฟฟิศแต่ว่า Amazon ก็มาเริ่มในการจ้างงานตามสาขาต่างๆด้วยค่ะมันมีพัฒนาการอย่างไรกับการให้โอกาสคนเหล่านี้บ้างคะ
ครับ ก็อ่ะ เริ่มต้นเริ่มต้นก่อนนะครับ
อืม
เป็นการให้โอกาสทุกคน
ค่ะ
นะครับ เรา อเมซอนเนี่ยทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณเกือบเกือบ สี่พันห้าร้อย สาขาทั่วประเทศนะครับ แล้ว ซึ่งโครงการอย่างโครงการ Amazon for Chance เนี่ยเข้าใจว่าเริ่มตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดนะครับ เริ่มตั้งแต่สาขาแรกสาขาแรกก็จะอยู่ที่มหิดลศาลายานะครับตึกอธิการบดี
ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้เรามีอยู่ สามร้อยกว่าสาขาแล้ว
อืม
มีคนทำงานที่ที่มาจากกลุ่มที่ต้องการโอกาส
ค่ะ
เนี่ยครับ ถ้ามองทุกคนแล้วกันทุกคนต้องการโอกาสหมดแต่กลุ่มที่ต้องการโอกาสกลุ่มที่ที่คุณไม้ที่ก็กลุ่มเปราะบางเนี่ย
อืม ใช่ ค่ะ
มีอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าคน
อืม
นะครับแต่อันนั้นเนี่ยผมคิดว่า ก็ก็ยังไม่ใช่ เป้าหมายที่แท้จริงนะครับเพราะว่ามัน
ค่ะ
สี่ สามร้อยกว่าสาขาเนี่ย ใน สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ถ้าทุกสาขามี พนักงานห้า ห้าคนหกคนเนี่ยใน Amazon เนี่ย
อืม
มันก็ สองหมื่น กว่าคนนะ
อืมจริงค่ะ
ฉะนั้นสี่ร้อยกว่าคนใน สองหมื่น เนี่ย มันก็หยิบมือเดียวสองเปอร์เซ็นต์
ยังโตได้อีก
ไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์
เออ
ด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโตได้มากกว่านี้อีกนะครับ
เออฟังแล้วชื่นใจมีใครบ้างคะที่เราเรียกว่ากลุ่มคนที่เราอยากที่จะเพิ่มโอกาสให้เขา
ก็คนทำงานปกติแหละนะครับแต่ว่าเราก็มาโฟกัสไปที่กลุ่มผู้สูงอายุนะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
กลุ่มคนที่ อย่างเราก็พูดกันเสมอนะประเทศไทยเนี่ยจะเข้าสู่สังคมสูงอายุนะผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ เต็มรูปแบบ
เราก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุที่เราให้โอกาสนะครับแล้วก็มีกลุ่ม
โดยสมบูรณ์
กลุ่มผู้พิการทางการได้ยิน
ค่ะ
นะครับ ก็ ก็ให้โอกาสกลุ่มนี้นะครับแต่ว่ามัน ผมเข้าใจว่ามีมีกลุ่ม ถ้าเราไปทำในใน พื้นที่ของกองทัพนะครับเราก็ให้โอกาสกับ อดีตทหารผ่านศึก
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็มีหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องก็ต้องเข้าใจนะเขารายได้น้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเลี้ยงครอบครัวก็ต้องการโอกาสเนี่ยเราก็จะพยายามยื่น
ค่ะ
ยื่นโอกาสให้กับ
อือฮึ
ทุกคน
แล้วเจอความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ
หนึ่งคือ การ reach out นะครับ เพราะกลุ่มที่ต้องการโอกาสเนี่ยเขาก็มี access
อือฮึ
ไปสู่ โอกาสเนี่ย
ค่ะ
ได้น้อยกว่าคนอื่นอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยความท้าทายหลักๆก็คือ เราจะเอาโอกาสเนี่ยไปถึงเขาได้อย่างไรนะครับ channel ต่างๆที่ที่ที่ส่งไปถึงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ถึงเขาเหมือนกัน
เออ
นะครับ
ค่ะ
สองคือเวลานะผมว่า เรา แม้ว่าเราอยากจะพัฒนาโครงการนี้ให้ให้เร็วเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วเพียงพอฉะนั้นแต่ทุกทุกทุกนาทีที่ที่นาฬิกามันเดินไปเนี่ย
อือฮึ
คนก็จะเสียโอกาสไปเรื่อยๆนะครับเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
reach out ให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดแล้วทำเอาเอาคนต่างๆในสังคมเข้ามา แล้วอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า ไม่เพียงแค่คนสูงอายุหรือคนพิการนะครับก็จะมีแต่ว่ามันจะมีคนกลุ่มอื่นๆเช่นกันซึ่งซึ่ง
อืม
ผมคิดว่านะสังคมควรจะให้โอกาสนะครับเช่น
อือฮึ
เช่นกลุ่มพวก อดีตนักโทษนะครับที่พ้นโทษนะครับ
ค่ะ
เวลานักโทษพ้นโทษเนี่ยปุ๊บออกมาเนี่ยผมว่า เปอร์เซ็นต์ที่สูงมากทีเดียวที่ไม่มีงานทำ
และก็
นะครับสังคมยังไม่ค่อยยอมรับแล้วก็กลับเข้าไปใหม่
กลับเข้าไปในที่สุดอืม
ฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ผมว่าต้องมีการสื่อสารต้องมีการทำความเข้าใจกับสังคมไทยโดยรวม
ค่ะ อะฮะ
ที่จะต้องให้โอกาสเขาเพราะว่าการให้โอกาสเขาเนี่ย คือการ สร้างสังคมที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน
ค่ะ ซึ่ง ในบรรยากาศของร้านกาแฟจริงๆมันก็เป็นมิตรมากเลยนะ กับการที่เราก็ไม่ได้จะต้องรู้ว่าบาริสต้าท่านนี้มาจากไหนทำอะไรอายุเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าด้วยปฏิสัมพันธ์ง่ายๆสั่งกาแฟเนาะ
ครับ
ในมุมผู้บริโภคอาจเล่าเลยละกันก็เคยมีประสบการณ์นะคะ ไป ไปร้านที่เจอกับผู้พิการทางการได้ยินคนหูหนวก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นอะ หมายถึงว่าเป็นเพราะทางร้านอะให้ข้อมูลอย่างชัดเจนมีป้ายว่าเขาไม่ได้ยินนะวิธีการสั่งเลยต้องทำแบบนี้
ครับ
มีจอที่เราเห็นว่าเออเขาก็ทำ ตามออเดอร์ที่เราชี้นะอย่างถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆในฝั่งผู้บริโภครู้สึกดีด้วยซ้ำนะที่เออนำเสนอความหลากหลายให้เราได้เห็น
ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่า โอ อาร์ คิดยังไงกับเรื่องของการให้ข้อมูลลูกค้าผู้บริโภคด้วยว่าทำยังไงให้เขาสามารถยอมรับมากขึ้นอย่างที่บอกเรื่อง
มันเป็นสิ่งที่สนุกด้วยซ้ำนะผม
จริง
มี ที่ผมไปนี่ผมไปสาขาที่ตึกปตท.นะครับเขาก็จะมีป้ายที่คุณไม้
ค่ะ อืม
คุณไม้ว่าเนี่ย ป้ายประจะผมชอบกินอเมริกาโน่ร้อน ผมก็มีวิธีไงเขาบอกว่าตึ๊บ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 อย่างเงี้ย
อ๋อ สั่งบ่อยก็เลยเริ่มจำภาษามือได้
คือ ภาษามือนี่คือก็จะมีอันนี้ก็บอกว่าอเมริกาโน่อันนี้
อา
ร้อนก็เลยต้องพัดนิดนึงถ้าเป็นอเมริกาโน่เย็นก็อย่างนี้แล้วก็ทำตัวหนักหนาวสั่นนิดมันสนุกสำหรับคนไปซื้อด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วผมไปเยี่ยมบางสาขาเนี่ยซึ่งมีผู้สูงอายุทำ
ค่ะ
ก็เป็น ผมว่าเป็นเป็น attraction ของสาขานั้นเลย เพราะว่าคนก็อยากเข้าไปเวลาป้าเนี่ย
อะฮะ
เวลาคุณป้ามาทำงาน
ค่ะ
นะครับ คุณป้าเขาขยันขันแข็งไงแล้วก็ชงทุกคนก็บอกว่าคุณป้าชงอร่อยอย่างนี้เป็นเป็นเป็นคำชมได้ซ้ำ
เออ ป้าก็ยิ้ม เป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะครับ
อือฮึ เออ
ก็ก็
น่ะถ้าเราดึงเสน่ห์สิ่งนี้ออกมาได้
ครับก็
ในหลายๆร้านน่าจะดี
ครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างอย่างผมคิดว่าทหารผ่านศึกเนี่ยถ้าเข้ามาในกรมทหารเนี่ยเขาก็ appreciate นะเพราะว่าคนพวกเนี้ยไปรบไปยอมเสียสละชีวิตยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อประเทศชาติก็หน้าที่เราคือให้โอกาสเขาเข้ามามีศักดิ์ศรีในสังคม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แค่นี้เอง
โอ้ คำนี้สำคัญ
ครับ
มีศักดิ์ศรีมันเกินคำว่าได้รับค่าตอบแทนได้คำว่าค่าจ้างด้วยนะคะ
ครับ ครับ
มองว่าสังคมไทยเนี่ย เราก็บอกเป็นสังคมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังต้องเติมเต็มอะไรอีกบ้างเพื่อทำให้เนี่ยทุกคนรู้สึกมีศักดิ์ศรีเท่ากัน
ผมจะบอกว่าเหตุผลที่เราที่เราทำโครงการนี้
อืม
ผมว่าโอเคเป็นการหยิบยื่นโอกาสให้คนให้กับคนไทยเป็นอย่างที่ผมบอกไปแล้วไงเป็นการคืนกำไรสู่สังคมก็จริง
ค่ะ
แต่ว่าเหตุผลหลักๆนะครับที่คน โอ อาร์ ทำเนี่ย
อืม
ไม่ได้เพื่อเพื่อให้คนมาชมว่าเราเป็นบริษัทที่คืนกำไรสู่สังคม
ค่ะ
เป็นบริษัทที่ดีที่คิดถึงผู้ด้อยโอกาสหยิบยื่นโอกาสให้คนต้องการโอกาสนะผมว่าเราทำเพื่อตัวเองในระดับหนึ่งเพราะว่าเราทำเพราะว่าเราอยากจะภูมิใจในตัวเองนะครับภูมิใจในบริษัทเราว่าเฮ้ยเราเป็นบริษัทที่ทำให้คนไทยบางกลุ่ม
อืม อืม
นะครับที่ต้องการโอกาส
ค่ะ
ยิ้มได้
อือฮึ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่อย่างน้อยเนี่ยแม้ไม่มีใครชมก็ตาม
ค่ะ
เราก็มองตัวเองแล้วเราก็มีความสุขในตัวเองเราก็บอกว่าเออเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยบริษัทเรานะเรามีความภูมิใจนะ
ค่ะ
ที่ โอ อาร์ เนี่ยเป็นบริษัทที่หยิบยื่นความสุขให้กับคนที่ต้องการความสุขที่ต้องการโอกาส
อืม มุมนี้ดีจัง แล้วฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่คนไทยบางส่วนแล้วด้วยนะ ในอนาคตผู้พิการก็ยังหลักล้านคน ผู้สูงอายุนี่ก็จะเป็นหลักสิบล้านคนนะคะ
ครับ ครับ
มีแผนขยายยังไงบ้างจากเมื่อกี้ตัวเลขยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังไงต่อบ้างคะ
ผมผมคิดว่านะก็ต้องทำให้ได้ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาว่าสี่ สี่พันกว่าสาขาเนี่ยมันสองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
คนนะผมว่าจำนวนสาขาเนี่ยก็สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเป็น achievable target นะครับจำนวนคนเนี่ยสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มัน สองเปอร์เซ็นต์ ไปสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยที่บอกไปแล้วคือเราจะ reach out ไปถึงคนที่ต้องการโอกาสได้ยังไง
อืม
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ที่ยากกว่าไปเปิดสาขาแล้วก็บอกว่ารับสมัครเนี่ยไม่ยาก
อือฮึ
แต่จะ reach out ไปถึงคนที่ต้องการจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่ง่าย
อ่า เพราะเขาก็อาจจะยังมีความไม่มั่นใจในตัวเองที่จะเดินมาสมัครงานทั้งหลาย
ครับ
เอออันนี้น่าจะเป็นหน้าที่สื่อด้วยอ่ะ
ครับ
ขอรับไปหนึ่ง แล้วก็
ครับ
คน คนในสังคมนะคะ ช่วยกันผลักดัน
ผมก็จะบอกว่ามีสิ่งหนึ่งนะเกี่ยวกับ Amazon for Chance
ค่ะ
ซึ่งซึ่งผมบอกทุกคนตลอด เรามีวิดีโออันหนึ่งวิดีโอเซตอันหนึ่ง
อืม
ซึ่งผมบอกทุกครั้งที่ผมไปพูดในเวทีต่างๆเนี่ยห้ามโชว์
ฮะ
มันเป็นการให้โอกาสผู้พิการทางการได้ยิน
ค่ะ
นะครับ ผมดูทุกครั้งเนี่ยผมจะผมจะน้ำตาซึมแล้วก็คัดจมูกแล้วพูดไม่ออก ผมก็เลยบอกว่าเป็นกฎว่าทุกครั้งที่ผมจะขึ้นเวทีห้ามโชว์วิดีโอเซตชุดนี้
ค่ะ
ห้ามเด็ดขาดผมพูดเสร็จแล้วอยากโชว์ตามสบายนะครับแต่ห้ามโชว์เพราะว่าบางทีมันสะอึกไงมันอยู่ข้างในมันมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยที่ที่ที่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ความสงสารไม่ใช่อะไรเป็นความภูมิใจว่าเฮ้ยองค์กรเราเป็นองค์กรที่ให้โอกาส
ค่ะ ค่ะ
กับคนที่ต้องการโอกาสทั้งๆที่เขาโดนสังคมทอดทิ้งนะแต่ว่าเราก็ยัง reach out และให้โอกาสเขา
อืม แล้วจริงๆ ถ้ามีอีกหลายคนหลายคลิปที่ โอ อาร์ ได้ทำเนาะ ก็น่าจะทำให้พี่ต้นสะอึกได้อีกหลายคลิป
ก็ก็ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม
แต่หลายๆคลิปเนี่ยมันทำแล้วเราเข้าใจเองอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนนอกเขาเข้าใจหรือเปล่า
ค่ะ
แต่เราเข้าใจ
อืม
นะครับอย่างอย่างไปงานหลายๆงานเนี่ยเขาก็มีมุดงาน สี่สิบ ห้าสิบ ปีองค์กรเนี่ยเขาก็เล่นละครเขาก็เชิญแขกมานะเสร็จแล้วคนแขกแขกเขาก็ดูใช่ไหมแขกที่มาในงานเขาก็ดูเขาก็ไม่เข้าใจอะแต่คนที่เข้าใจคือคนในงานคนคนที่ทำ
อืม คนที่ทำ คนที่ทำอืม
นะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยอันนี้ผมว่าเออก็ยังไงก็ตามเนี่ยโครงการอย่างเนี้ยเป็นโครงการที่เราเราทำเพื่อคนอื่นก็จริงแต่เราทำแล้วเรารู้สึก
อืม เราได้กลับมาด้วย fulfill เราด้วย
เราเราได้สิ่งที่เราได้กลับมาคือความภูมิใจในองค์กร
อืม ค่ะ พูดถึงองค์กรใหญ่บ้าง โอ อาร์ นะคะ เพราะเราเจาะไปที่
ครับ
Amazon for Chance เยอะแล้ว
ครับ
ก็น่าจะมีอีกหลายอัน for Chance ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะ โออาร์ก็มีหลายธุรกิจในมือด้วยค่ะ
ครับ ครับผมจะบอกว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่างนะแต่สิ่งที่เราที่เราทำไปแล้วอย่างเช่นอย่างเช่นปั๊มอ่ะเรามีอยู่ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ปั๊มทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ปั๊มปตท.เนี่ยมี character อย่างหนึ่งคือมีเกาะจ่ายน้ำมันแล้วก็มีร้านค้ามีพื้นที่ใหญ่มากนะครับอันเนี้ยในหลายๆชุมชนเนี่ยแต่หลายที่เราก็เปิดเป็นพื้นที่ให้เกษตรกรเอาของมาขายนะครับ บางทีถ้าถ้าในบางฤดูกาลอย่างอย่างในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งการค้าชายแดนมีความยากลำบากเนี่ยผลไม้ พวกนี้ก็สินค้าต่างๆขายไม่ได้เนี่ย
อะฮะ
เราก็ เราก็จะเปิดพื้นที่เนี่ยให้กับเกษตรกรสามารถเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้ามา ในพื้นที่นะครับบางทีเราเราก็ซื้อมาเราไปแจกเป็น มา เติมน้ำมันก็ผมก็เบื่อเหมือนกันนะแจกน้ำเนี่ยบางทีเราอาจจะซื้อ เติมน้ำมันแจกผลไม้ก็ได้นะครับเป็นการช่วยเกษตรกรไปในตัว
ค่ะ
โครงการอื่นๆเช่นโครงการไทยเด็ดนะครับ จำได้ไหมเราเคยมี โอ ท็อป วันตำบล One Product เนี่ย โครงการไทยเด็ดก็คล้ายๆกันในทุกที่เนี่ยในทุกพื้นที่ก็จะมี สินค้าผลิตภัณฑ์ของของพื้นที่ ที่ เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าถ้าเรามาพัฒนาร่วมกับเขาบ้างนะครับพัฒนาร่วมกับเขาแล้วก็ มี channel ให้เขาในการในการขายสินค้าเช่น ในในร้านไทยเด็ดของ โอ อาร์ เองหรือแม้กระทั่งใน Amazon เนี่ยก็ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะสามารถจะพัฒนาผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเนี่ย ให้โอกาสเขาเข้าไปสู่สังคม
อืม
สังคมประเทศระดับประเทศได้
ค่ะ
ระดับจังหวัดระดับประเทศอันนี้เป็นโครงการที่ทางสปป.ลาว
ค่ะ
นะครับก็เห็นประโยชน์นะครับก็ผมเพิ่งไป เยือนทางสปป.ลาวสปป.ลาวก็บอกทาง กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเขาก็บอกว่าอยากจะให้เราเข้าไปช่วย พัฒนา พัฒนาผลิตภัณฑ์ในในลาวเช่นกันนะครับก็เห็นเห็นความสำเร็จที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยแล้ว
อือฮึ อืม ค่ะดีนะเพราะว่าขึ้นเหนือล่องใต้เราก็จะได้เห็น product ของท้องถิ่นนั้น
ครับ
ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันสักร้านอ่านี่ก็เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างได้ดีมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
คือนอกจากการจ้างงานก็คือช่วยสนับสนุนเอาของมาขายด้วย
ครับ
แล้ว ผลตอบรับดีไหมคะ
ในในแง่ของคู่ค้าเราในแง่ของชุมชนเนี่ยผมคิดว่าผลตอบรับดีเพราะเราให้โอกาสเขา
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้า ถ้าคนไทยจะช่วยกันนะครับซื้อสินค้าในประเทศเนี่ยมันก็จะมันก็จะทำให้มีเงิน
อืม
หมุนในระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ
รากหญ้ามากขึ้น
อือฮึค่ะเมื่อกี้ชอบคำว่า
เออผมก็ไม่เคยทำเซอร์เวย์นะว่าไม่เคยทำไม่เคยถามใครนะว่ามันดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ดี
เออ อะฮะ
แต่ว่าการทำ โครงการหลายๆอย่างเนี่ยมันที่จริงแล้วมันไม่จำเป็นที่ต้องไปเซอร์เวย์หรอกนะครับถ้าเราทำด้วยใจ เราคิดว่าเราทำไปแล้วแล้วแล้ว คนไทย
ค่ะ
ทุกคนจะได้ประโยชน์เนี่ย เราก็สุขใจละแค่นี้ก็พอละ
อือฮึ ค่ะ พอนึกภาพตามนะคะว่าปั๊มปตทพื้นที่กว้างขวางมีร้านรวงมากมายแล้วตอนนี้นะคะมันจะเปลี่ยนไปไหมคะในอนาคต ใครจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้มากขึ้นขึ้นไปอีกนอกจากอ่าเมื่อกี้เราบอกว่ามีหลายกลุ่มมีเกษตรกรมีอะไรเข้ามาร่วมด้วยได้คนขับรถต่างๆนะคะมองภาพของปั๊มในอนาคตเป็นยังไงบ้าง
เราจะเข้าสู่ เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนถูกไหม
ค่ะ
เราก็บอกว่าภายในปี สองพันสามสิบ ของ OR เองเนี่ยนะครับ เราก็อยากได้ carbon achieve carbon neutrality
ค่ะ
เราก็รู้ว่าประเทศมันถ้าถ้าทุกคนเดินไปทางนั้นเนี่ย เราก็รู้ อี วี มันคงมานะครับ เราก็ต้องมีการ น้ำมันคงขายน้อยลง ก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ
อืม
เปลี่ยนรูปแบบจากตอนนี้ปั๊มน้ำมันคือปั๊มที่มีร้านค้า มีร้านสะดวกซื้อ มีร้านกาแฟร้านนู้นอีกหน่อยก็จะมี element ของไฟฟ้าเข้ามามากขึ้น และในที่สุดแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นไฟฟ้าในที่สุด
อืมใช่ ค่ะ
แต่ว่าผมผมก็คิดนะว่าน้ำมันคงไม่หมดไปจาก การ เดินทางหรอกนะครับเพราะการเดินทางระยะไกลเนี่ยการขนส่งสินค้าการอะไรเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ผมว่า liquid fuel หรือน้ำมันเองก็ยังเป็นเป็นเชื้อเพลิงที่น่าจะสะดวกที่สุดนะครับ
อืม
ก็ลองคิดดูดิว่าถ้าถ้ารถบรรทุกจะต้องแบกแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มีน้ำหนัก
อือฮึ
สอง ตันอย่างเงี้ย เพื่อชาร์จแล้ววิ่งไป สองร้อย กว่ากิโลต้องไปชาร์จอีกอะไรอีกเนี่ย
ค่ะ
มันแบกตลอดเวลาไงแต่ว่า liquid fuel เนี่ย ใส่ ใส่ใส่ดีเซลเข้าไปถังหนึ่งมันวิ่งได้ สามสี่ร้อยห้าร้อยกิโลเหมือนกันนะครับ
อืม ก็จะเป็นพื้นที่ที่
ก็จะเป็นพื้นที่ที่
ใช้ไฟฟ้ามากขึ้น อันนี้ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
พื้นที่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  migrate ไปทางไฟฟ้า แต่ว่าพื้นที่ของเราจะเป็นพื้นที่ที่
ค่ะ
คนเข้ามาใช้ชีวิตมากขึ้น นะครับอย่างเวลาเติมน้ำมันทีเนี่ย
อ๋อ
คนก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที
อือฮึ
นะครับ เข้ามาปุ๊บเติมน้ำมันแล้วก็ออกไป อาจจะซื้อไปร้านสะดวกซื้อมันถึงสะดวกไงมันเร็ว ระหว่างเติมน้ำมันคนก็เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อซื้อของ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาเติม ไฟนะครับ อี วี มาเติมไฟฟ้าเนี่ย ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหา สิ่งที่เขาจะสามารถใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ระหว่างการรอ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
อย่างรอเติมไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วรอสิบนาที
ค่ะ
เวลาเติมจริงก็ครึ่งชั่วโมงระหว่างนั้นน่ะครึ่งชั่วโมงเนี่ย
อะฮะ
ก็ต้องก็หาต้องหาพื้นที่ให้เขาไปทำกิจกรรม ถ้าพอคนมาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงปุ๊บ ผมก็มี โอกาสแล้วที่จะให้เกษตรกรให้นู่นให้นี่เข้ามา
อืม ค่ะ
ที่จะมาหารายได้นะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าคนเข้ามาใช้เวลาในสถานีเรา
อ๋อ อา เริ่มเข้าใจมากขึ้น นอกจากใช้เงิน
ครับ
มาพักผ่อนหย่อนใจ
ครับที่สำคัญคือมาใช้
มาเรียนรู้อะไรบางอย่าง
เวลา
มาใช้เวลา
พอใช้เวลาแล้วก็เราก็ต้องสร้างสถานีให้มีมันมี
ให้เกิดประโยชน์ด้วย
ความน่าสนใจ
อะฮะ
ที่คนจะมาใช้เวลาก็แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ใช้จ่ายในสถานีบริการ
อา มาใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ด้วยนะนั่งไถมือถืออย่างเดียวคง
ครับ ก็เปิดประโยชน์อาจจะเกิดประโยชน์เหมือนกันถ่ายมือถือก็หาข้อมูลเนี่ย
<chuckles> ไม่เห็นอะไรเนาะ <laughs>
คุยกับ ChatGPT
อา
ทำรายงานไปด้วยก็มีประโยชน์
มันต้องมีที่ต้องมีปลั๊กแล้ว ต้องมีที่ให้ชาร์จอุปกรณ์เหล่านี้
ก็ไถไถไถมือถือไปก็ไม่เป็นไรก็ไปอยู่ใน
เออ
Amazon กินกาแฟไปไถมือถือไปแล้วก็ไม่ว่าอะไร
เย็นสบายชมนกชมไม้ในนั้นนะคะ
ครับ
<chuckles> ค่ะ ดังนั้นสังคมไทยน่าจะต้องใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะในหลาย
ครับ
ๆ เรื่องเลยเอาระยะสั้นก่อนละกันค่ะ ทั่วโลกก็มีเป้า เอส ดี จี เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนว่า
ครับ
สองพันสามสิบ อยากพัฒนาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะ ถามในฐานะผู้บริหารเห็นภาพสังคมไทยเป็นอย่างไรในปี สองพันสามสิบ
สองพันสามสิบ นี่มันจากนี้อีกไม่นานนะ
ใช่ สี่ปี
ผมว่า
นิด
จากวันนี้ถึงวันนั้นเนี่ยคนก็พูดนะความคิดผมนะอาจจะเนกาทีฟนิดนึง
ๆค่ะ
คนก็พูดว่า มันต้องเดินไปถึงความเป็นกลางทางคาร์บอน
โอ้โห
เพราะคนก็บอกว่าเอ้ยเอ้ยมันไอไอไอโลกร้อนเนี่ยทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมาย
ค่ะ
เช่นอย่างเช่นมีพายุเข้ามากกว่าปกติแล้วก็มี
อืม
น้ำท่วมอากาศแปรปรวนความมีความร้อนความเย็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ยัง ไม่ตระหนักเท่าที่ควร
ค่ะ
เราใช้ไฮโดรคาร์บอนมานานไฮโดรคาร์บอนเนี่ยคือการเอา ซี โอ ทู จากที่เคยกักเก็บไว้นะครับ
ใต้ดินเอ่ยอะไรเอ่ย
ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยมันมายังไงมันก็คือซากพืชซากสัตว์สมัยก่อนเนี่ยคือคือต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้มันก็ดูดซับ
ค่ะ
ซี โอ ทู คายออกซิเจนออกมาพอต้นไม้เนี่ยอยู่ไปสักพักหนึ่งสักสิบล้านปี นะครับจากการทับถมเนี่ยมันก็แปรสภาพเป็นแก๊สเป็นน้ำมันเป็นอะไรเนี่ย แต่ว่าไอเนี้ยมันก็คือเป็นตัวที่เคยกักเก็บ ซี โอ ทู มาแล้วแล้วเราเอาตรงนี้กลับเข้ามาใช้แล้วก็เราคือการ release ซี โอ ทู เดิม
อือฮึ
ในในในประวัติศาสตร์กลับมาสู่โลกปัจจุบัน
ค่ะ
แต่คนผมคิดว่าคนยังไม่ตระหนักเท่าที่ควร
อืม
นะครับว่าว่า ผลของมันคืออะไร และอีกประเด็นหนึ่งคือ ผมไม่ผมว่าไม่ใช่คนไทยคนในโลกเองเนี่ย ก็ต้องเข้าใจนะว่า ทุกอย่างมีคอส
ค่ะ
นะครับถ้าจะให้บริษัทต่างๆแบกอย่างเดียวเขาก็ไม่มี incentive ที่จะทำ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย effort ในการที่จะก้าวไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน effort ในการที่จะเข้าไปสู่ net zero เป็น effort ของทุกคนเพราะทุกคนเป็น ประชากรของโลกทุกคนต้องมีหน้าที่ช่วยกัน
ค่ะ อือฮึ
อันนี้ช่วยกันยังไงก็ทุกอย่างมี cost นะครับก็ต้องช่วยกันแบกรับภาระนี้นะครับ
อือฮึ ยิ่งในโค้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ ทั่วโลกกดดันเวทีขอบกดดันนะภาคเอกชนต้องทำให้มากขึ้นกว่านี้
ในที่สุดนะครับในที่สุดเนี่ยเราก็ต้องเดินไปทางนั้น
อ่า ค่ะ
ทีนี้อันนี้ก็อาจจะแรงไปนิดนึงแต่ว่าคือประเทศใดยังไม่เจอ ภัยธรรมชาติอย่างจริงจังประเทศนั้นก็ยังไม่ตระหนักหรอกว่า ว่าภาวะโลกร้อน มีผลกระทบอย่างไรกับ
ค่ะ
กับประชาชน
อือฮึ พอสุดท้ายมันก็จะกลายไปเป็นปัญหาสังคมอีกทอดหนึ่งจากปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เราคุยกัน
ครับ แต่พอพอเจอปุ๊บเนี่ย ก็จะ realize ทันทีว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างนึง
ค่ะ อืม จากปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วนะ เมื่อกี้นะคะเรื่องโลกร้อน
ครับ
อ่ะ กดดันมาก งั้นถ้า สองพันสามสิบ กับเรื่องของปัญหาสังคมนะคะ ที่เราก็พูดกันอยู่ว่า โอ้โห เหลื่อมล้ำไม่เท่าเทียม ไม่เห็นคนบางกลุ่ม
ครับ
คิดว่า สังคมไทยจะเป็นยังไงคะ
ผมว่าสังคมไทยนะ ถ้าคนเรามีความเมตตานะครับ มีความรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ความรักคนไทยด้วยกัน ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันนะครับ ว่าไอ้นี่คือคนไทย เราเรามีหน้าที่รักคนไทย
อือฮึ ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกเออ
ก็ต้องมีอะไรอะไรนิดอะไรหน่อยก็ อย่าไปคิดเยอะให้อภัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เพราะอย่าลืมนะครับว่า พวกเราเนี่ย เกิดมาก็ผมว่าอายุร้อยกว่าก็เยอะนะ แต่ว่าใน ในใน time scale ของโลกเนี่ยร้อยกว่าร้อยหนึ่งมันสั้นมากนิดเดียว
นิดเดียวค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ย ก็มีอะไรก็ให้อภัยกัน รักกัน ทุกอย่างมันก็จะดีเอง เริ่มทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเรา
อา
เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้เนี่ย เราทำให้เราเป็น คนที่เห็น เห็น เห็นความดีในคนอื่นเนี่ย เดี๋ยวมันก็ดีเอง
ซึ่งนั่นจะเป็นหนึ่งคำสำคัญที่เราตามหาไหมหรือขอคำสำคัญ keyword ค่ะที่อยากชวนทุกคนมาเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะกับการ จ้างงานให้โอกาส
ไม่มีอะไรมากเลย คือมันขึ้นอยู่กับตัวตัวเราเองเนี่ย
ค่ะ
อย่างโครงการหนึ่งโครงการ Amazon for Chance เนี่ย มันทำ เพื่อตัวเรานะครับ เพื่อความภูมิใจในตัวเราเองว่าเราเป็นคนที่ ให้โอกาสกับคนอื่น เราเรามี prosperity แล้วนะครับ เราเราคืนความสมดุลสู่ธรรมชาตินะครับ โดยการลดคาร์บอน สิ่งที่สำคัญคือ people นะครับ คนเนี่ยเราถ้าเราให้โอกาสคน บริษัทเราก็จะเป็นบริษัทที่เติบโตได้อย่างสมดุล
อือฮึ
แค่นี้เองไม่ไม่มีไม่มีคำเดียวหรือไม่มีอะไรก็เป็นแนวความคิดนะครับ
ค่ะ
เป็นแนวความคิดว่าเฮ้ยเราทำเนี่ย ที่จริงแล้วก็เพื่อตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
ตัวเองจะได้มีความภูมิใจในในในสิ่งที่เราทำเมื่อกี้ผมเพิ่งดู ดู Netflix นะครับเรื่องเรื่อง
เรื่อง
Ottoman Ottoman Empire
อืม
นะครับก็ไม่มีอะไรคนเราเกิดมาเราก็ต้องสร้าง สร้าง legacy นะครับแต่ว่า legacy ที่เราการสร้างเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ legacy ที่ทุกคนจำเป็นต้องจดจำแต่อย่างน้อยเนี่ยเราเราจดจำ
อือฮึ
ว่าเออครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยเป็น เราอยู่ในองค์กรนะเราเคยเป็นคนที่ ที่ทำให้คนอื่น มีโอกาสในสังคม
โอ้โหวันนี้จากต้นรายการที่ก็ตื่นเต้นนะคุยกับภาคเอกชนเบอร์ใหญ่แต่สุดท้ายพี่ต้นก็พาดึงมาถึงเรื่องคนด้วยกันเองนี่แหละที่เราก็เท่ากันหมดที่เราก็อยากหาความหมายให้กับชีวิตของตัวเองนะคะแล้วเราก็ภูมิใจที่เราได้สร้างคุณค่าให้กับคนอื่นด้วยขอบคุณทางโออาร์และขอบคุณพี่ต้นมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ว่างๆก็แวะมา Amazon ได้นะครับ
อยากไปอีกหลายสาขาเลยเพราะก็อยากเจอคนอีกหลากหลายรูปแบบ
ครั้งต่อไปนี่ผมว่าผมมาเชิญคุณคุณไมค์มาสัมภาษณ์ดีกว่า
นะคะ ชวนไปไหนดี ทำไมอ่ะ
ว่า ผมจะปรับปรุง พี ที ที Station ยังไง
อืม
ให้มีความน่าสนใจสำหรับสำหรับ ผู้บริโภค
ค่ะ ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้า The Cloud ช่วยขยายผลนะ ก็ผู้คนก็จะได้มาให้ความเห็นด้วย ให้สังคมได้มามีเสียงร่วมกัน และนี่ก็คือ The Second Half นะคะ ใน อี พี นี้การสร้างคุณค่าด้วยการทำงานนะคะ ให้กับกลุ่มเปราะบางค่ะ